คลิป น่าจะหวานค่ะเพื่อนๆ 10 บาทพอซื้อ แม่สอน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ทุกบ้านค่ะ บ๊ายบาย หวานค่ะ แต่บ่หวานหลาย หวานหอมอร่อย แม่สอน หว่านเอาค่ะ หว่านเอา บ่ได้ปักดำคือแต่ก่อน มื้อนี้แม่สอนหยุด เฮ็ดของหวานก็อร่อยค่ะ ถูกมากค่ะ สุกแล้ว หอม ตอนสิปาดเข้าตู้เย็น ปอกง่ายค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ โลด ปอกแช่ตู้กินเย็นๆ น่าจะหวานค่ะเพื่อนๆ 10 บาทพอซื้อ เฮ็ดม่วนๆ ไป แม่สอนบ่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิป ปอกแช่ตู้กินเย็นๆ หว่านเอาค่ะ หว่านเอา บ่ได้ปักดำคือแต่ก่อน มื้อนี้แม่สอนหยุด เฮ็ดของหวานก็อร่อยค่ะ ฝนตกบ่น้อค่ะเพื่อนๆ ทางบ้าน กรุงเทพฯ ครึ้มเบิดมื้อมื้อนี้ เฮ็ดของหวานก็อร่อยค่ะ น่าจะหวานค่ะเพื่อนๆ 10 บาทพอซื้อ เป็นไดเนาะค่ะทางบ้าน อันผู้เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ป้าก็เฮ็ดงาน นานได้ลงคลิปยาวค่ะ กล่องเข้าตู้ ซิมก่อนค่ะ ครึ้มแต่บ่ตก ถูกมากค่ะ สุกแล้ว หอม ตอนสิปาดเข้าตู้เย็น ถูกมากค่ะ สุกแล้ว หอม ตอนสิปาดเข้าตู้เย็น มักกินแบบนี้ค่ะ บ่มักแบบเป็นของหวาน กินแบบนี้ก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ แม่สอน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ทุกบ้านค่ะ บ๊ายบาย แต่แม่สอนบ่เฮ็ดหรอกค่ะ แช่ตู้เย็นๆ เลยค่ะ พ่อบ้านไปตลาดซื้อแตงไทยมาฝากค่ะเพื่อนๆ หน่วยละ 10 บาท แต่แม่สอนบ่เฮ็ดหรอกค่ะ แช่ตู้เย็นๆ เลยค่ะ ปอกแช่ตู้กินเย็นๆ หว่านเอาค่ะ หว่านเอา บ่ได้ปักดำคือแต่ก่อน มื้อนี้แม่สอนหยุด หยุดพักผ่อน 1 วัน มื้ออื่นก็เฮ็ดงานคือเก่าค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะหน่วยหนึ่ง บ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปหยังมาให้เพื่อนๆ เบิ่ง <laughs> เฮ็ดคลิปเฮ็ดงานก็สู้ๆ เด้อค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านไปตลาดซื้อแตงไทยมาฝากค่ะเพื่อนๆหน่วยละ10 บาท แต่แม่สอนบ่เฮ็ดหรอกค่ะ แช่ตู้เย็นๆเลยค่ะ หวานค่ะ แต่บ่หวานหลาย หวานหอมอร่อย แม่สอน หวานค่ะ แต่บ่หวานหลาย หวานหอมอร่อย แม่สอน พ่อบ้านไปตลาดซื้อแตงไทยมาฝากค่ะเพื่อนๆหน่วยละ10 บาท ปอกง่ายค่ะ ชิ้นใหญ่ๆโลด กล่องเข้าตู้ ซิมก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะหน่วยหนึ่ง บ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปหยังมาให้เพื่อนๆเบิ่ง <laughs> ล้างมือแล้วเด้อค่ะแม่สอนเฮ็ดกินเอง ปอกใส่ ฝนตกบ่น้อค่ะเพื่อนๆทางบ้าน กรุงเทพฯครึ้มเบิดมื้อ มื้อนี้ ถูกมากค่ะ สุกแล้ว หอม สอนสิปาดเข้าตู้เย็น เฮ็ดม่วนๆไป แม่สอนบ่ค่อยมีเวลาได้ลง แต่แม่สอนบ่เฮ็ดหรอกค่ะ แช่ตู้เย็นๆเลยค่ะ คลิป ลงคลิป แต่แม่สอนบ่เฮ็ดหรอกค่ะ แช่ตู้เย็นๆเลยค่ะ ปอกง่ายค่ะ ชิ้นใหญ่ๆโลด ครึ้มแต่บ่ตก เฮ็ดม่วนๆไป แม่สอนบ่ค่อยมีเวลาได้ลง แต่แม่สอนบ่เฮ็ดหรอกค่ะ แช่ตู้เย็นๆเลยค่ะ ฝนตกบ่น้อค่ะเพื่อนๆทางบ้าน กรุงเทพฯ ครึ้มเบิดมื้อ มื้อนี้ ถูกมากค่ะ สุกแล้ว หอม ตอนสิปาดเข้าตู้เย็น มักกินแบบนี้ค่ะ บ่มักแบบเป็นของหวาน